วันนี้ผมจะเขาเรียกว่าตอบแทนบุญคุณพี่โหน่งเพราะว่าเขาเคยทำให้ช่องเราได้ยอดวิวเยอะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้สั่งทุกเมนูของบะหมี่โหน่งเลย
สั่งทุกเมนูที่มีในร้านเลย
ที่มีในร้านทุกเมนูในเมนูอะมีหมดอะ
ครับ คุณตั้ม ลงเลยดิรออะไรล่ะ
มันผมว่าจะกินข้าวแกงตอนแรกอะ
ก็เขาเขาปิดไงเออ
ข้าวแกงเขาหมดก็เลยมานี่ดีกว่าเพราะเหลือแน่อะไรเงี้ย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเด็กๆเตรียมของเตรียมอาวุธให้หมดเลย
เออ
แล้วแล้วคนก่อนของไปไปแล้ว
โอ๊ย คนของของคนนี้หรือเปล่าผมไปแล้วที่มาวันนั้นนะ
ไม่ใช่ที่เล่นหกฉากด้วยกันครับจานอ่ะ
ก้อยก้อยยังอยู่
เอ้ ย
อยู่
อยู่ป่ะ
อยู่เดี๋ยวนี้ก้อยติดงาน
ไอ้ก้อยน่ารักก้อยน่ารัก
ไม่ถ้าว่าพี่โหน่งออกช่องน้องก้อยได้ไหมล่ะ
อยากคุยน้องน้องก้อยอ่ะ
แล้วมันก็ออกพี่โหน่งออกช่องน้องก้อยได้ไหมล่ะให้ให้สามสาวเข้ามากินบะหมี่ได้ไหม
ได้ อยากออกกับน้องก้อยมานานแล้ว
หมายถึงออก YouTube เหรอ
<laughs>
อ่าเรื่องเล่าจากโกบอยคัทบ้างไง
เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากความเชื่อในการกินเจสมัยนั้นอ่ะครูบอยเนี่ยไม่ได้เชื่อเรื่องของการกินเจแค่คิดว่าชอบผู้หญิงเราชอบผู้หญิงเนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะอยากจะไปเห็นเขาอยากจะไปเจอหน้าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่แล้วโกไปเจอผู้หญิงคนนี้ได้ไงตอน
เพื่อนผมมาชอบสมัยก่อนเนี่ยตอนมหนึ่งเนี่ยเพื่อนโกบอยชอบแต่ผู้หญิงมันไม่ชอบเพื่อนมันมาชอบโกบอยพอมาชอบเสร็จปุ๊บผมก็ขับรถไปทุกวันทุกวันไปบ้านเพื่อน
ครับ
ตอนนั้นกูขับรถแล้วเหรอ
ขับมอไซค์มอไซค์
อ๋อ
มึงขับ บี เอ็ม แต่เด็กโกบอยอ่ะเออ
เออ
เออแล้วก็ไม่เคยมีแฟนแบบผู้หญิงมาชอบผมปรากฏว่าก็ชอบผู้หญิงแม่งก็เล่นด้วยเราก็
เออ
อืม
ชอบเพื่อนเราก็เริ่มไม่ชอบเราแล้วไอ้สัตว์
อ่าเพื่อน
เพราะว่าไอ้เหี้ยกูชอบก่อนอะไรเงี้ย
เริ่มนี่ละ เออ
หลังจากนั้นก็ห่างหายกันไปแล้วก็มาเจอแบบอยากจะเที่ยว อยากจะแบบอยากเจอเขาแต่พ่อกับแม่หวงมีทางเดียวที่จะเจอเขาก็คือมึงต้องไปกินเจเวลาไปกินเจได้เจอสาวๆอันนี้คือข้ออ้างข้ออ้างวันที่หนึ่งเนี่ยคือรับศีลเราล้างท้องเสร็จเรารับศีลวันที่สอง แฟนโทรมาทะเลาะกันที่บ้าน
แฟนคือคนนี้ที่โกบอยชอบนะอ่า
ไอ้พวกนี้เนี่ยหนีออกจากบ้านกูเอารถกระบะจำได้เลยกระบะไปที่เอ็กตอนเดียว
อ่า
ย้ำนะตอนเดียว
ตอนเดียวอ่ะ
อ่า
ตอนเดียวไปก็ขึ้นรถไปก็ขับรถไปไม่ยอมกลับบ้าน เอาละมึง ไม่ยอมกลับบ้าน
อ่าแต่คุณถือศีลอยู่นี่
อ่ะก็ถือศีลไงคิสแรกจูบแรกนี่คนนี้กี่ครับ
คิสในไมตี้เอ็ก
ในไม่เจ๊กครั้งแรกเลยบนรถกระบะ
ไม่โกแต่ว่าจริงๆไอ้ถือศีลนั้นมันมีข้อห้ามไหมว่าห้ามดูดปาก
ผมไม่รู้ว่าห้ามมีเพศสัมพันธ์ห้ามแบบเออต้องถือศีลห้ามยุ่ง
อ่า อ่าโอเคตอนนั้นเริ่มต้นจากดูดปากก่อน
อ่ะจูบก่อนก็คือแบบเขาไปเลิกขับรถเข้าป่า
เออ
ขับรถเข้าไปใน
ขับรถเข้าป่าเลยเหรอ
เขาเรียกเขาเรียกสวนสน
เขาเรียกหมงหมงป่ะคนใต้เรียกหมง
หมงก็เรียกสวนสน
เออเออ
เออ
กูว่าขับเข้าไปเลยผู้หญิงมันก็ถามว่า
น้องสาวยินไหม
ไม่เยยไม่เหรอ
เรียกว่าอะไร
บอยบอยเคยจูบไหม
เออ เหรอผู้หญิงถามเหรอ
เออเคยจูบไหมบอกไม่เคยไม่เคยบอยก็ลองจูบดู
เออ
ไอ้สัตว์จูบปุ๊บไข่จ้องเลย
เฮ้ย
ไข่จ้องคือเกิดอารมณ์ทางเพศไข่ตั้งอ่า
เออ มันบอกไม่ถูกอ่ะ
เออ
ตื่นเต้นมากไอ้เหี้ย
เออเออเออ
ไม่รู้จะยังไงขอลบแล้วล่ะ
พร้อมลงอ่ะ
ก็ปิดแล้วตอนปิดแล้ว
เปิดก็ปัดเลยนะ
เออ
ผมบอกเอาเว้ย
เฮ้ย
แม่ก็ให้
มันไม่เอานี่คือเอาในไม้
เอาบนรถเลย
ไอเอาในไม้ดีเอ็ก
เอาเวียมาเจ๊กลองดู โทษนะใส่สอดยังไม่เป็นเลยถุงยางอนามัยก็ใช้
อืม
แทงมั่วเลย
ไม่เป็น แทงมั่วเลยไฟแบบมันก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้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 
เออ
อ๋อ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ
โอแสดงว่าผู้หญิงเขาเคยมาแล้วอะดิ
ผู้หญิงเคยมา
เคยแหละอ่า
อ่า
ไอ้เคยมาไม่เคยกูไม่รู้แต่ว่าครั้งเนี้ยกูอะเพิ่งเคยครั้งแรก
แต่สรุปมาซัดกัน
เพราะซัดซัดผิดซัดถูกไม่ได้ซัดจิ้มก็จิ้มจิ้มผิดจิ้มถูกไม่เสร็จเฮียแล้วไม่เสร็จทำไงดีวะปัดแล้วดิ
อืม
กลัวก็กลัวคนไม่เสร็จไม่เป็นไรเว้ยตื่นเต้นออกมาวิ่ง
เออ
มาหลังรถมาชักว่าว จริงๆผมปรากฏว่าไอ้เหี้ยวันที่สองเขามีเทศกาลกินเจแล้วก็ต้องไปกินเจแล้วก็ไปเดินเดินเดินธูปเดินเทียนใช่ไหม
อืม
เดินธูปเดินเทียนเสร็จปุ๊บตอนตอนจะปิดผ้าเจ้าส่งเจ้าอ่ะ
ครับ
ในวันที่สองอ่ะเจ้าก็เคาะกระด้งมาบอกว่า เด็กผู้ชายตัวขาวๆในที่เนี้ยที่ชื่อหน่วย
อ่า
คุณไปทำผิดศีลมาเขาบอกเคาะเลยเขียนเลยเนี่ยป๊อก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 ชื่อหน่วยชื่อหน่วยเนี่ยทำผิดมา
เขารู้เลยเหรอ
เออ
ให้มาสะเดาะเคราะห์เดี๋ยวนี้
เออ
ก็บอกว่าในวงเนี่ยมีโกบอยขาวอยู่ตัวเดียวก็บอกว่าไอ้บอยมึงไปก่อนดิกูไม่ได้ชื่อหน่วยกูจะไปทำไมอ่ะ
เออ
ก็ไม่ไป วันที่สามเช้ามาส่งน้องสาวคนเล็กแล้วก็ขับรถน้องก็นั่งหลังขับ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 แซงซ้ายปุ๊บวิ่งอัดอัดจะเร็วๆตอนนั้นฝนตกหนักอ่ะฝนตกปล่อยๆเบรกไม่อยู่
อืม
จะเลี้ยวเข้าเบรกไม่อยู่รถ ไปชนกับรถไถอ่ะล้อใหญ่ๆอ่ะ
เออ
โอ้ โอ้โหหันไปดูน้องเลยเป็นไงบ้าง น้องไม่เป็นไรวันที่สี่
อืม อืม
เจ้าบ่อยแล้วไอเด็กที่ชื่อหน่วยมึงยังไม่หมดเคราะห์นะ
บอกอีกแล้ว
เจ้าบอกอีกตกเคาะกระด้งอีกบอก เด็กที่ชื่อหน่วย มึงยังไม่หมดเคราะห์นะ มึงจะต้องมาอีก กูไม่ได้ชื่อหน่วย
เออ
อ่า
เออ
กูชื่อบอย
กูชื่อบอยกูไม่ได้ชื่อหน่วยวันที่ห้าตอน
เกิดอะไรขึ้น
วันที่ห้าหัวค่ำเพื่อนถอยรถยามาฮ่าเบลอา
อืม
ไปขับหน้าตลาด
เออ
แฟนอยู่หน้าตลาดพอดี
แฟนแฟนคือคนที่เรา
ไอ้คนนี้แหละเด็กวิ่งตัดหน้าชนโรม
ชนเด็กเหรอ
คนเด็ก
ชนเด็ก
เฮ้ย
เด็กขาหักตามชนโอ้โหเหี้ยกูชนไปเด็กแผลวิ่งน้ำสารที่พายโอ้บอยกิ้งกิ้งกิ้งไปวิ่งไม่ แม่บอกมึงอะไรแล้วเนี่ยชีวิตมึงมึงอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออ
สดๆร้อนๆเลย
อืม
แม่ถามมึงมึงไปทำอะไรมามึงไปทำอะไรมาเนี่ยวันที่ห้านี่รถชนอีกแล้วนะ
เออ
วันที่หกแม่บอกไม่ไหวแล้วต้องไปสะเดาะเคราะห์มีคนส่งดวงอะไรให้ไปเนี่ยแล้วก็บอกกูบอยว่าไม่ไหวแล้วนะกูบอยชะตาขาด
อืม
ชะตาขาดเลยเหรอ
เออชะตาเหมือนชะตาจะขาดอ่ะบอกว่า
อืม
เดี๋ยวจะมีปัญหาช่วงนั้นทำรถสิบล้ออยู่
อืม
วันที่ห้าขับรถชนใช่ไหม
อืม
เคลียร์วันที่หกวันที่เจ็ดเดินทาง เข้าเพชรบุรีเชื่อไหมขับรถอยู่แม่ให้นั่งรถสิบล้อกลับไปที่นี่เลยแม่ไม่ให้รถนั่งรถปกติเพราะถือว่าสิบล้อไงชนก็ไม่ตาย
อ่า
เออ
ขับรถนั่งรถอยู่นั่งอยู่ข้างหน้ากับพวกขับสิบล้อแล้ววิ่ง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 ไป ผลปรากฏรถแม่งมาชนท้ายชนหน้า
ฮะ
ไอ้เหี้ยคือจะเอากูให้ได้
เฮ้ยมันจะเอากูให้ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ย Final Destination ไอ้สัตว์
ไอ้ที่จะเอาให้ได้จริงๆว่ะ
จริงๆ ปั๊บปั๊บปั๊บหายทำไงดี แม่พาเข้าไปสะเดาะเคราะห์ไปนอนบนโลงเลยนอนในโลงอ่ะ
อ๋อ
แล้วไปเอากระทงจำได้เลยสมัยนั้นนานมากแล้วเอากระทงอ่ะไปปล่อยคือแบบเหมือนกับโกบอยอ่ะตายไปแล้ว
เออ
ให้โกบอยตายแล้วแล้วก็แบบฟื้นกลับมาให้ทำแบบ
เรียกว่าพวกบางสกุลอะไรเงี้ย
อ่าให้แบบโกบอยตายไปก่อนอ่ะชีวิตแบบตายแล้วบางสกุลไปให้มันจบจบไม่ไหวแม่ต้องให้ไปบวช
อืม พอบวชเสร็จชีวิตดีไหม
บวชแล้วมันค่อยๆปรับถามว่าดีไหมมันก็ไม่ได้ดีแต่ว่า
อืม
ตั้งแต่นั้นมาไม่กล้ากินเจเลยย้ำนะใครนะครับที่คิดอยากจะกินเจแล้วไปรับศีลรับพร ถ้าคุณยังตัดไอ้เรื่องนี้ไม่ขาดนะ มึงอย่า มึงอย่าไปรับศีลรับพรที่วัด
โอ
ไม่ไม่
มึงไปกินที่บ้านเดี๋ยว
้
ไม่โก
ก็พอ
อ๋อมันต้องรักษาศีลห้าโก
ห้าข้อใช่
รักษาศีลห้า
ใช่เป็นเจ
มึงต้องไม่พูดหยาบคายด้วยนะ
ใช่ครับ
รวมถึงงดการมีเพศสัมพันธ์
เห็นไหมเคยคิดไหมเมาในชีวิตมึงเคยคิดจะบวชไหม
ดูด้วย
ไม่มีความคิดอยู่ในหัวเลยผม
เหรอ
แล้วมึงคิดอยากทำอะไร
ไม่คือมึงเคยคิดว่าจะบวชไหม
เคย
เหรอ
ให้แม่สักครั้งนึงให้ยายสักครั้งนึง
ยังไม่เคยคิดเลยกู
คือการที่บวชเนี่ยไม่ได้ว่าจะทำให้แบบชีวิตมึงดีขึ้นนะ
อืม
แต่ว่า หนึ่งเลยคือแม่เขาไม่พูดหรอก ยายเขาไม่ขอหรอก
เออ
แต่เขาอะลึกๆผู้ใหญ่อะอยากนะ ผมว่า
อยากอยู่แล้ว
อยากให้ลูกชายบวชให้สักครั้ง
แม่โกบอยก็ไม่ขอ
แล้วกูก็เลงนะถ้าเกิดกูไม่มีงานกูว่างๆอ่ะกูก็จะไปบวชการบวชมันเหมือนผมว่าการได้แบบว่าคุยกับตัวเองนะโกบอย
ทำไม
ผมว่าเหมือนกันแบบได้อยู่กับตัวเองนะว่าแบบว่าเออที่ผ่านมาชีวิตกู
ครับ ทบทวนทบทวนทบทวน
มันพลาดอะไรวะใช่ไหมทำไมกูถึงเป็นแบบนี้วะ
ครับ
นั่นแหละ
ก็สุดท้ายแล้วเมาส์ก็ต้องไปคิดเอง
อืม
ว่า
แต่ถ้ามึงไม่อยากก็ไม่ต้องแค่นั้นเลย
อยากไหมเมาส์ไม่อยากใช่ไหม
ผมว่า ถ้าถึงเวลาที่ผมอยากจะบวชผมก็จะบวชเอง
อ่ะเดี๋ยววันนี้คุณเมาส์เขาจะพาไปถ่ายที่บะหมี่โหน่ง นครนายกนะครับนี่คือร้านที่ ถือว่าเป็นสุดยอดบุญคุณของช่อง Nickynachat
ครับ
ตั้งแต่ทำคลิปใหม่ๆไปกับโกบอยคัทคนก็ดูเป็นล้าน
ครับ
เคยไปอีกทีหนึ่งคนก็ดูสี่ห้าล้าน
อืม
นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูช่องคุณเมาส์นะ
นะ
คุณเมาส์เขาจะไป
ผมจะไปถ่ายรายการขอข้าวแดกครับเพราะว่าขอขอข้าวแดก
ขอข้าวแดก
อี พี แรกนี่ไปถ่ายกับลุงลง
คอนเทนต์เป็นยังไง
ก็คือคอนเทนต์ก็คือเราไม่มีตังค์ไปขอแดกฟรี
ไม่มีตังค์เพราะอะไร
ไม่มีตังค์เพราะโดนโกง
ใครโกงคุณ
ฮะ
ใครโกงคุณ
ใครโกงผมอ่ะ
มึงมองกล้องแล้วมึงบอกดิใครโกงคุณ
เอามึงพูดใครโกงมึง
เออ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันร้านบะหมี่โหน่งครับผม
ครับผม
จ้าพี่โหน่งเขาเหมือนขายซาลาเปาเลย
เออก็เดี๋ยวนี่ไงคอนเทนต์คอนเทนต์ไอ้เมาส์ไงขอซาเปาแดก
เหรอ
เออ
เอาแกทำซาลาเปาใหม่ครับผม
โอ้โหเอาบอกอร่อย
เออเดี๋ยวลองดิลองดิ
เหรอ
เอาบอกอร่อยมาก
เออลองที่ลองเอาละครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับร้านบะหมี่โหน่งโอ้โหรถเขาเยอะตลอดเลยว่ะสุดยอดนะเป็นร้านที่แบบมากี่ทีคนก็เยอะ
อาณาจักรโหน่งชัดซ่า
ของพี่โหน่งหมดเลยแล้วก็มีซาลาเปาซาลาเปานี่นี่ของที่พี่โหน่งเขาทำใหม่ใช่ไหม
ครับ
เออลองลองกินดิ
ลองกินต้องไปกินช่องคุณนิกคุณเมาดิ
เออ
เฮ้ย
ต้องไปดูช่องคุณเมาเขา
นี่นี่ เออ
ช่องเราไม่ได้เลยเหรอ
จะมาขอแดกฟรี
ไม่ได้ไม่ได้คนละคอนเทนต์ขอเด็กฟรี
เอาเหรอ
ขอแดกฟรีวันนี้
โอ้ย
โอ้ย
วันนี้ผมจะเขาเรียกว่าตอบแทนบุญคุณพี่โหน่งเพราะว่าเขาเคยทำให้ช่องเราได้ยอดวิวเยอะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้สั่งทุกเมนูของบะหมี่โหน่งเลย
สั่งทุกเมนูที่มีในร้านเลย
ที่มีในร้านทุกเมนูในเมนูอะมีหมดอะ
ครับ คุณตั้ม ลงเลยดิรออะไรล่ะ
โกบอย
ครับ
ตรงเนี้ยไม่รู้ว่านี่ปลาหรือเป็ดเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ปลากราฟ
อ๋อมันกับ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 ใช่ไหมครับอ๋อไป
<laughs>
สงสารว่ามันน่าจะหายใจไม่ออกอะโกบอย
มามานั่งเนี่ยเมาเมา เมา มันมันรู้สึกอึดอัด
ทำไมอ่ะ
ปลาครับ
อ๋อใช่หายใจไม่ออกมันมันแน่นมันมันแน่นนะแน่นนะ
อ๋อครับแน่นแน่นแน่น
อืม
อืมพอไปรีบซื้อรีบกินรีบกลับ
มีอีกไหม มีอีกไหม
<laughs> มันมีอะไรบ้าง
เอา
spoil
วันนี้นะครับเราจะเขาเรียกว่าตอบแทนบุญคุณนะครับเพราะว่า
อันนี้เป็นเป็นน้ำ
หวังว่ากาแฟคงไม่ขนาดนั้นนะ
ตั้งแต่เราทำยูทูบใหม่ๆนะครับเรามาร้านของพี่โหน่งเนี่ยได้ยอดวิวแบบเป็นล้านหมดเลย
เออ
สองล้านมั่งสี่ล้านมั่งอะไรเงี้ย
อืม
วันนี้เราก็เลยจะลองตอบแทนพี่โหน่งสั่ง
โดยการ
สั่งทุกเมนู
ติ๊กมาคุณติ๊กกี้
โหมันมันมียี่สิบกว่า
สี่สิบเมนูสี่สิบเมนูครับเราดูเราซื้อฝากด้วย
อย่างเลยนะ
อ่า
ฝากทีมงานเรา
อ่า
ถ้าไม่พอแล้วเราก็ใส่
ไม่ได้ว่า เราไม่ได้ไปกินทิ้งๆขว้างๆเราก็วันนี้ถือว่าแบบอุดหนุนเขาเฉยๆ
ใช่เพราะของก็ดี ครับ
สั่งทุกเมนูร้านบะหมี่โหน่ง เอามา
ไม่รู้
มา
มาเดี๋ยวผมจัดการเลยเอามานี่
โชว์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 
สุดยอด
นี่
มาเดี๋ยวกูจัดการ
งั้นข้อกันใครแพ้ใจ
มึงสู้กูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
เอามา
มันมั่นใจเพราะมันไปฟิตเนสมาไง
โอ้ย
นี่นี่จับจับอย่างนี้อย่างนี้อ่า
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่กล้ามมันมากว่ะ
โอเค
จ่ายมาสิมานี่เลี้ยงทุกเมนูในบะหมี่โหน่งนะ
อย่าพึ่งอย่าอย่าอย่าพึ่งออกเลยสิ
เอามา อ่า
หนึ่งสองสาม
เอา
<laughs>
เอาเลย
โอ้ยหมูไอ้เหี้ยหมูถ้าแบบ
เอาเลย
เหลือหมูเลยไอ้หมูเหรอ
นี้หมูหมูเลย
เอาเลย
อุ้ย
โอ้ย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 เหี้ยมันไม่หมูไอ้สัส
โอ้ย
โอ้ยเอาคอมือมือพลิกแล้วมือพลิกแล้ว
โอ้ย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 
คอมันใหญ่ไอ้เหี้ย
มือพลิกแล้วเอาเลย
กูนึกว่าหมู
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
มึงเล่นกับคนแก่ มึงเล่นกับคนแก่
โอ้ยเฮียเล่นกับกูก็ดีอยู่แล้ว
สู้ สู้ขาดใจ
ไอ้เหี้ยแรงเยอะวะ
เขายกสมอเรือนะมึง
กูบอกแล้วอีกข้างไหม
เขายกสมอเรือนะมึง
ซ้ายไหม สามสองในสาม
อ่าสองสาม
อ่า
ถ้าตอนทำขอขวาอีกทีนึง
ดูดิกูหมดแรงแล้ว
เฮ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนท่าท่าจับ
โอเคนะครับ
กูว่ากูได้
โอเคนะครับหนึ่งสองสามไปครับ อุ้ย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  เออตัดสินด้วยซ้าย ตัดสินด้วยมือซ้าย
เหี้ยมึงฟิตเนสไงมึงฟิตเนสทุกวัน
เขาเรียกว่า stamina น้อง
เป่าฉุบเป่าฉุบ เป่าฉุบเหนื่อยปวดแขนนี่ขี้ปวดแขน
เอ๊ะเสร็จกูแน่
บะมีนง
บะหมี่โหน่ง
ไอ้เหี้ยใช้คำว่าตาคนตาเหี้ย
เอ อเออมันเหี้ยกูว่าเหี้ยด้วย
ออกอะไร
เอาออกค้อนเพราะทอเนี่ย มันสามารถทุบได้คน
อ่า
เอามา
ที่มีจิตวิญญาณจะเป็นเจ้าของทอเท่านั้น
มามา
บะหมี่โหน่ง
มีนงนี่กูตอแหลกูตอแหล
ไอสัตว์เหี้ยมึงไม่ได้มีความจริงใจกับกูนี่หว่า
กูตอแหล กูตอแหลไปจ่ายเลยไป กี่บาทไปดู มาตามมา
นี่ครับเรียบร้อยครับสองสี่เจ็ดศูนย์
ผมครับเรียบร้อย
สั่งทุกเมนูนะฮะสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
โทษครับ โนดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โนสวัสดีค่ะ
เออเดินดิ ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ยังไงแจ็ค
พี่กี้ครับ
อ๋อ
พี่โนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โหน่งครับ
โหสวัสดีครับ
อ้าวบอยสวัสดีครับอ้าวโอ้โหทั้งพี่น้องเลย
ก็มารอบแรกได้สองล้านวิวรอบสองได้ห้าล้าน
ห้าล้าน
เอามารอบนี้ก็แสนวิวดิ
แสนวิวเออไม่มีสิทธิ์นะไม่แน่
เอามาหมดแล้วกินบะหมี่อะไรจ่ายตังค์ไง
ไม่
มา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 
สั่งทุกอย่างสั่งทุกอย่างเลย
หนูนั่งนี่
เป็น
หนู
รีวิวทุก
คอนเทนต์พี่โหน่ง
ฝั่งนี้
เมนู
สั่งทุกอย่างในเมนูเลย
เอาเหรอเหรอ อ๋อเอาเอาเอาดีดีดีนี่ไปไหนกันมาถ่ายอะไรมา
ไม่ไม่ไม่เลยมาหาพี่โหน่งเลย
มาเพื่อมาถ่ายพี่เลย
สั่ง
ตั้งใจมาเลยเหรอ
ตั้งใจมาพี่เลยเพราะว่าไอ้เมามึงพูดดิมึงมา
ไม่พี่โหน่งพอดีว่าผมมาทำ YouTube
อ่า
อ่าแล้วทีนี้ทำ
นี่ช่องใหม่เหรอนี่เขาทำนานแล้ว
อ่านี่เพิ่งทำนี่เพิ่งทำครับพี่โหน่ง
ใช่ใช่เพิ่งทำทีนี้ทำรายการขอข้าวแดกก็คือ
ขอเลยนะ
ขอข้าวแดก
ขอขอข้าวแดกจะมาขอข้าวจากเซเลบดังๆซุปเปอร์สตาร์
คือมัน คือมันโดนโกงมา
จะมาขอกินฟรี
มันโดนโกงมาแล้วมันหมดตัว
เรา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 
หมดเนื้อตัวเลยเหรอ
หมดเนื้อหมดตัว
อืม
กินข้าวก่อน
ครับสั่งมาทุกเมนูเลยวันนี้
วาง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 ก่อนวางก่อน
ดีดี
มันผมว่าจะกินข้าวแกงตอนแรกอ่ะ
เอาก็เขาเขาปิดไงเออ
ข้าวแกงเขาหมดก็เลยมานี่ดีกว่าเพราะเหลือแน่อะไรเงี้ย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเด็กๆเตรียมของเตรียมอาวุธให้หมดเลย
เออ
เออแต่ปกติพี่โหน่งนี่คือจะเข้าเข้าร้าน
วันนี้ไม่ได้กินซาลาเปาเลยเพราะว่าซาลาเปามันหมดแล้ว
หมดคือทำไมขายขายดีอะหมดแล้วอะผม
อ๋อหมดแล้ว
ก็วันละยี่สองยี่สามลูกพอแล้ว
มา เอารอเอาขายแค่นั้นเออ
อ้าวจะได้รู้ว่าเอ้ยซาลาเปาชูศักดิ์ทำไมหมดไว
เออ
หมดแต่แปดโมงเปิดแปดโมงเก้าโมงหมดแล้ว
ก็เนี่ย เราเดินมาขอขอจะขอกินหมดแล้วอ่ะ
จะได้ดูมีค่าไง
อืม
เขาเรียกซาลาเปาคัสตอมไงนิกกี้
คนคนถามอ่ะ อ่าคนถามห้าสิบลูกแรกไม่มีหมูเลย
ต้องสั่ง
มีแต่แป้ง
ให้ให้คนด่าไง
เออ
เฮ้ยซาลาเปาเหี้ยเลยไม่ไม่มีหมู
แป้งนุ่มไง
อ่าแป้งนุ่มเอาแต่แป้งแต่แป้งมันอร่อย
กินแค่แป้งดิ ถ้าก็กินแต่แป้งไป
อืม
ก็ตอนนี้เลยทำหมูกับแป้งไงแต่เวลากินทิ้งหมูกินแป้ง
ฮะ
กินแป้ง
นี่โกบอยก็ไปด้วยตลอดเลย
ครับพี่
ไม่
ไม่ไม่กินไม่พูดไม่อะไรเลย มาทำไมวะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมเพื่อนผม เพื่อนผมไม่หนงเพื่อนผม
อ๋อ
อร่อยไงอร่อย
เรียกย่ออะไรอะพี่
ชูศักดิ์
ซาเปาชูศักดิ์
อันนี้พี่หนงเป็นเจ้าของเลยนะพี่
เป็นเจ้าของบะหมี่นี่ให้ลูกไปแล้ว
เอาเหรอ
ไลฟ์ติมก็ให้ลูกไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อยก
ให้ ให้หมดทุกทุกอย่าง
เออแต่แกน่ารักนะพี่หนงรักลูกรักเมียมากนะ
อืมใช่ใช่
รักลูกรักเมียมากนะโอ๊ย
แล้วแล้วคนก่อนไปไปแล้วเหรอ
คนของของคนนี้หรือเปล่า
ผมไปแล้วที่มาวันนั้นนะ
ไม่ใช่ที่เล่นหกฉากด้วยกันครับจานอ่ะ
ก้อยก้อยยังอยู่
เออ อยู่
อยู่ป่ะ
อยู่เดี๋ยวนี้ก้อยติดงาน
ไอ้ก้อยน่ารักก้อยน่ารัก
ไม่ทราบว่าพี่โหน่งออกช่องน้องก้อยได้ไหมล่ะ
อยากคุยน้องน้องก้อยเนี่ย
แล้วมันก็ออกพี่โหน่งออกช่องน้องก้อยได้ไหมล่ะให้ให้สามสาวเข้ามากินบะหมี่ได้ไหม
ได้ อยากออกกับน้องก้อยมานานแล้ว
ไปถึงออก YouTube เหรอ
เอาหลังมาดิวันนี้น้องก้อยทำด้วยเหรอ
ทำครับพี่เออเดี๋ยวหลังได้ได้ไหม
โอเคโอเคงั้นน้องก้อยมาได้ได้แล้วนัดกันของใครมาอันนั้นน่ะจ่ายตังค์เปล่า
ก็ให้ เรียบร้อยตอนแรกน่ารักมากเคาน์เตอร์จะไม่เก็บตังค์
แล้วจะไปจ่ายตังค์ทำไมนะ
ไม่ได้อุดหนุนไม่รู้
คือ
อุดหนุนไง
อ๋อนี่เคยมาแล้วถ้าครั้งแรกเนี่ยถ้าเพื่อนๆผมมาครั้งแรกจะฟรี
อืม
อ่าครั้งต่อไปก็จะเสียตังค์อันนี้ครั้งครั้งแรกมา
เอาไอ้นี่
แต่
แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แต่นี่ผมมาครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
อันนี้ของใครช่องใคร
พี่โหน่ง
นิกกี้หรือเรา
ถ่ายคู่กันเลย
ทั้งสองช่องเลย
เอานี่ทำกี่ช่องเนี่ยทำจริง
ก็คือมีช่องช่องผมเนี่ยทำเป็นช่องหนึ่งแล้วก็
อ่า
อ่า
ของไอ้เมาส์ก็
อ่าช่องผมอีกช่องหนึ่ง
เมาส์ก็ช่องหนึ่ง
ช่องหนึ่งแล้วก็ไปตัดแบ่งกันออน
นะฮะ
กินกันเอ๊ะนี่ถ้วยนี่เปิดดีๆนะ มันอมความร้อนอ่าเพราะลูกค้าจะเสียเงินเรื่องถ้วยเนี่ยเพราะเราทำเพื่อว่าให้ลูกค้าเสียตังค์
คือยังไง
คือมันมันร้อนพอร้อนมันก็
ร้อนไง
เออ
ดูดพอดูดปุ๊บมันก็
แตกแตก
ล้น
ร่วงแตก
แตกอ่
อ่า
ร่วงแตกแล้วก็ได้ค่าฝา
า
แล้ว
จริงๆฝาเราซื้อมาห้าสิบ
เออแล้วขายเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
โอ้โหกำไรแล้ว
ก็คือถ้าลูกค้าทำแตกโดนละร้อยหนึ่ง
กำไรห้าสิบ อ่า
ถ้าเขาไม่ได้เน้นรวยจากขายข้าวเน้นรวยจากถ้วยแตก ใช่ไหม
ถูกต้องเฮ้ยนี่มากินแบบพี่นี่แหลกแบบไอ้โป้งไอ้ปั้นนะวะเนี่ย
นี่ นี่แต่กินเจ็ดคนเจ็ดคนครับพี่น้อง
อ๋อเจ็ดคนก็ไม่ไม่น่าสั่งขนาดนี้แล้วเหมือนมันสั่งมาแกล้งหรือเปล่าวะเนี่ย
จริง
นะ
ทำไป
เฮ้ยกินกินเจ็ดคนจริงเหรอ
เจ็ดคนครับ
จริงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนั่งกินด้วยเป็นเพื่อนอ่ะ
อ้าวโอเคมา
เพราะเดี๋ยวมีงานเพื่อนงานมอไซค์ในในตัวเมือง
เอาเหรอ เดี๋ยวพี่โหน่งต้องไปตอน
อ่าเดี๋ยวไปงานเพื่อน
ไปตอนกี่โมงครับพี่
เย็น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 เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวค่อยไป
น่ารักมากจริงพี่โหน่งเขาออกไปแล้วนะครับแต่นี่เขาวนรถกลับมาให้นะ
อ่าต้องวนกลับมาบอกนิกกี้มา
อ๋อเพราะว่ารู้ว่าเรามาแกก็เลยมาหาน่ารักมาก
น่ารักไม่มีอะไรไอ้โหน่งอ่ะเดี๋ยวกูดูเองอ่ะ
ใช่ไอ้นงใครพูด เดี๋ยวทานด้วยกันเดี๋ยวพี่นั่งทานด้วย
ได้พี่
อ่ะหยิบคนละชามก่อน
อ่า
โกบอยมา
มา
โอเค
หมูจะเป็นตอนๆ
นี่นี่ ชอบมากหมูข้าวหมูกรอบเนี่ยสุดยอด
เป็นข้าวหมู
เหมือนเรียกมากินข้าวด้วย
เป็นข้าวหมูแดงที่นิ่มมากเลย
ใต้เมาส์นิกกี้บอกอร่อยอ่ะพี่โหน่งขายดีแน่นอนเพราะเด็กใต้ไงเด็กนคร
เมาส์ชิมอันนี้ก่อน
เออ
อืม
อร่อยจริง
นี่คนได้นี่
คนตายครับ
เอาอยู่นี่
เป็นคนเออเป็นคนล่างสวน
หลังส้นจุมพร
ล่างสวนจะรู้จัก
ก็ยังได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวกอบอยกอบอยลองด้วย
กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตราโหน่งคอฟฟี่นี่
อร่อย
อ่าสุขภาพด้วยหอมด้วย
มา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 พี่โหน่งส่งให้
ลองดู
ขอบคุณครับพี่หนุ่มครับ
ร้อนนะร้อน
อ่า
จะใส่น้ำแข็งกินก็ได้นะ
แต่บะหมี่กินไปเลยกินเยอะๆกินไงก็ไม่อ้วน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวท้องก็เสีย
เออแป๊บเดียวเดี๋ยวก็พุ่งแล้ว
เออ ใช่ไหมล่ะ นี่นี่
ระวังอะลูก
ต้องตัดสลับ
อืม
กินเป็นพี่นี้แหลกเลย
อร่อยพี่หนุ่ม
อ้าวหอมด้วยอร่อยด้วยแล้วก็สุขภาพด้วย
อร่อยอร่อยอร่อย
นี่
สั่งทานได้นี่ โนคอฟฟี่
อืม
อ่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้นะพี่
เฮ้ย เป็นเล่นไป
หอมเลย
จริงเหรอ
หอมเลยล่ะ
หอมเลยอะ
จริงเหรอ
คือมันหวานหวานมันมันแล้วก็มันเข้มกาแฟ
อร่อย
แล้วนี่นี่คือเขาคอ
อยากผมเนี่ยเขาเขาจะกินกาแฟนี่แหละพี่ว่า
กาแฟตัวจริงนะคุณนิกกี้เนี่ยนะ
ไม่ของเราไม่ใช้ครีมเทียมเราไม่ใช้ไง
ทำไมอะพี่
อ่ะครีมเทียมมันตัวแบบว่า
ทำให้อ้วน
ทำให้อ้วน
อ่าอ้วน
อันนี้ครีมเทียมห้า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 สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ห้าร้อย เดี๋ยวไปเดินเล่นข้างหลังดิครับอ่ามีที่ถ่ายรูปถ่ายรูปมีให้อาหารปลา
มีอะไรครับพี่โหน่ง เอาเหรอตอนนี้มีเหรอ
อ๋อ
อ่าขวดละสองพัน
ฮะ
ฮะครับผม เขาบอกสองพันมันบอก ห้าเลยอย่างนี้ฮะทุกคนขอยอดวิวพุ่งกระฉูดเลย
ครับ
เราดูครับพี่โหน่งมึงมึงไหว้นะให้พี่โหน่งอวยพรเพราะว่ากูทำ
ขอบคุณครับ
ยูทูบ ใหม่ๆเนี่ยมาพี่โหน่ง
ขอสักล้านวิวนะพี่โหน่งนะ
เออใช่
มันมันเกินนะ
คลิปนี้ เกินต้องเกินนะ
เกินสิ
เออ มันเกินนะ
เกินต้องเกินเนี่ย
คนมาได้เกินหมดอะ
เออ
ตอนนั้นพี่อวยพรว่าถ้าสี่ล้านวิวให้ผมกลับมาอีกนี่ผมกลับมาแล้ว
ใช่ ห้าล้านนะพี่
ห้าล้าน
ผมขอแค่ล้านวิวผมกลับมาอีก
ห้าล้านวิวกลับมาแล้วกัน
ห้าล้านวิว
ห้าล้านวิว
แสดงว่าไม่อยากให้ผมกลับมาแล้ว
ไม่อยากดีๆจะเข้าไปกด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 อย่างเดียวเลย
กลับมาที่
ห้าล้านวิวกลับมาหาโหน่งเหรอ กลับมาหาเท่งเฮ้ย
มึงไปกระซิบมันทำไมเนี่ย มึงเป็นพี่น้อง สุดยอดคนจริงๆอ้าวเดี๋ยวกินให้อิ่มนะแล้วอย่าลืมกระเป๋าตังค์นะและระวังด้วยเวลาเดินไปไหนเพราะเด็กเสิร์ฟมือไว
ขอบคุณมากครับลูกพี่
ขอบคุณครับ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
พี่โหน่งครับขอบคุณครับได้ครับครับ
โชคดีร่ำรวยแข็งแรงเดี๋ยวพี่ไปงานเขาต่อ
ได้ก่อนจากไปนี่มีเรื่องตลกเล่าพี่น้องฟังเรื่องหนึ่ง
ได้ครับ
อ้าวสักเรื่องหนึ่ง
ไป
ไปพี่โหน่งพอดีว่าก่อนหน้าหน้านี้คือดวงซวยมากเลย
เออ ช่วย
ผมอะขับรถไปไปจอดที่ชั้นสอง
เออ
ทีนี้ผมก็ขับขับไปชน
เออ
ทีนี้ผมเรียกประกันมา
เออ
ผมทำประกันชั้นหนึ่งไว้
เออ
แล้วไอ้ประกันมันบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะ
เพราะว่า
คุณทำประกันชั้นหนึ่งแต่คุณจอดชั้นสอง
เออ แล้วพี่ทำงานดีกว่า ไปไหนก็ไปนะ
ผมมีเรื่องนะ
เอามี
ยังไม่ยังไม่อีก
ผมมีเรื่อง
ชั้นหนึ่งชั้นสองป่ะเนี่ย
อ่ะ
ไม่ผมไปกินไอ้นี่กับกบอยอะ
อ่า
เออ
ไปกินกาแฟ
ไปกินกาแฟ
เออ
ไปกินกาแฟก็ไปดูเมนู
เออ
ร้อนสิบบาทเย็นสิบห้า
อืม
เออ
ก็สั่งกาแฟร้อนมาป
เออุ้
บ
ร้อนสิบบาทอยู่แล้ว
ร้อนสิบบาทอยู่แล้วก็เลยสั่งกาแฟร้อนมา
อ่า อ่า
พอกาแฟร้อนวางปุ๊บผมเห็นมันร้อนผมก็เลยจะน้ำแข็งใส่โกบอยก็ด่าผมเลย
อ่า อ่า ว่า
ไอ้เหี้ยมึงจะใส่น้ำแข็งทำไมเดี๋ยวก็กลายเป็นสิบห้าบาทหรอก
เป็นกาแฟเย็นไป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 พร้อมชั้นหนึ่งชั้นสองกันหมดเลย เออจะทำงาน
นี่นี่เห็นไหมอะไร
เป็นไงยังไม่ทิ้งลาย
อ่ะเดี๋ยววันนี้เอาซาลาเปาชูศักดิ์นะเนี่ยเย็นๆนะแล้วก็กลับไปบ้านแล้วก็นึ่ง
ครับ อืม
แล้วร้อนสักสิบนาทีแล้วก็ทานกันนะสองคนพี่น้องนะ
ครับ อ่า
อ่ะอันนี้ให้ฟรีนะไม่คิดตังค์
ขอบคุณครับพี่
เอาเอามา
ดีดีเลยเพราะว่าที่บ้านรถชอบไหลไงเดี๋ยว
เอาไปทำอะไรวะ
ไปลองล้อ
เออเออไอ้นี่มันรู้ได้ไงวะเนี่ย
เออ แสดงว่ามึงจับแล้วมันแข็งใช่ไหมล่ะ
อันนี้ต้องแช่เย็นไว้อ่าขอบคุณมากขอบคุณน้องเมาแล้วก็ยอดวิวห้าล้านวิวขึ้น
อ่า ขอบคุณครับพี่โหน่งครับขอบคุณครับ ห้าล้านเดี๋ยวกลับมาอีก
กลับไปอีกนะกลับมากินซาลาเปาชูศักดิ์ห้าสิบลูกโชว์ด้วย
ครับพี่โหน่งครับ ครับ
โอเค
เพราะไอ้โป้งไอ้ปั้นมากินแล้วร้อยลูก
ได้ครับพี่ฝากน้องด้วยครับว่าเมาส์เขาเพิ่งทำ
ครับ
ยูทูบ ครับพี่หนงครับ
ครับผมครับพี่โหน่งครับ
อ่าโอเคกลับได้เลยเดี๋ยวอยู่พี่ฝากแล้วนะ
อ่าโอเคได้แล้วก็มันเป็นหนี้ฝากจ่ายให้มันด้วยนะ
เอาไปไปไปไหนก็ไป